สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธที่ติดตั้งอยู่บนเรือรบของสหรัฐ ที่ทำให้ ยู เอส Navy หรือกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยกลายมาเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลมากว่า สี่สิบ ปี จนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ อาวุธที่เราจะมาพูดกันถึงในวันนี้เนี่ยนะครับผมมันคือเจ้า AEGIS Combat System นั่นเองนะครับ AEGIS Combat System หรือ เอ ซี เอส เนี่ยนะครับผมหรือถ้าเกิดแปลเป็นไทยเนี่ยเราอาจจะเรียกมันว่าระบบการรบ Aegis มันเป็นหนึ่งในระบบป้องกันทางทะเลที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกเลยนะครับผมพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา มีหน้าที่หลักในการตรวจจับติดตามและทำลายภัยคุกคามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามที่เกิดจากอากาศยานฝั่งข้าศึก ขีปนาวุธ เรือรบบนผิวน้ำ เป้าหมายบนภาคพื้นนะครับผมหรือแม้กระทั่งเรือดำน้ำด้วย เพราะฉะนั้นระบบนี้เนี่ยจึงเหมือนกับเป็นหัวใจหลักของกองทัพเรือสหรัฐ และก็ถูกใช้งานนะครับผมโดยพันธมิตรของสหรัฐทั่วโลก เราอาจจะพูดได้เลยว่าเจ้าระบบ Aegis เนี่ยแหละที่มันยกระดับขีดความสามารถทางการรบทางทะเล ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และทำให้กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเป็นเจ้าแห่งมหาสมุทรทั่วโลกเลยก็ไม่เวอร์เกินไปนะครับโดยระบบอาวุธ Aegis เนี่ยด้วยความที่เราบอกว่ามันเป็นระบบอาวุธ นั่นแปลว่ามันเนี่ยไม่ได้เป็นอาวุธชิ้นเดียวแต่มันเป็นการรวมกันนะครับผมขององค์ประกอบต่างๆ ที่ทำให้ประสิทธิภาพการรบเนี่ยมันสูงที่สุด ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีหลังว่าองค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่เพื่อทำให้เข้าใจกันง่ายๆเนี่ยให้เราลองคิดภาพว่าเรือรบสหรัฐเนี่ยนะครับเป็นนักมวยคนหนึ่งแล้วกันจรวดของเรือรบเนี่ยเปรียบเสมือนหมัด เรดาร์ของเรือรบเปรียบเสมือนสายตาอันเฉียบคม ระบบคอมพิวเตอร์และระบบเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับสมองของนักมวยคนนั้น และเจ้า Aegis เนี่ยแหละครับผมที่เป็นระบบเส้นประสาทที่ทำให้ชิ้นส่วนของร่างกายเหล่านั้นเนี่ยมันทำงานสอดคล้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดสามารถตอบโต้นะครับผมภัยคุกคามได้อย่างฉับพลัน และควบคุมการโจมตีการป้องกันการเคลื่อนไหว ตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งทีนี้เนี่ยเรามาดูนะครับผมที่จุดเริ่มต้นและการพัฒนาของโครงการ Aegis กัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมกองทัพเรือของสหรัฐเนี่ยได้เริ่มต้นนะครับผมโครงการ Aegis เดิมทีเนี่ยก็เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากขีปนาวุธต่อต้านเรือของสหภาพโซเวียต โดยบริษัทที่มีชื่อว่า อาร์ ซี เอ นะครับผมซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้ถูก Lockheed Martin เนี่ยซื้อกิจการไป โดยที่เจ้า Aegis รุ่นแรกเนี่ยนะครับผมได้ถูกออกแบบและนำมาใช้งานกับเรือรบของสหรัฐเป็นครั้งแรกเนี่ยก็คือในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบสาม นะครับผมในเวอร์ชั่นแรกที่มีชื่อว่า AEGIS Baseline หนึ่ง ระบบนี้เนี่ยนะครับผมได้ถูกเอามาติดตั้งบนเรือรบลาดตระเวนนะครับผมชั้น Ticonderoga ซึ่งก็เป็นลำแรกของมันเลยนะครับผมอย่าง ยู เอส เอส Ticonderoga หรือ ซี จี สี่สิบเจ็ด นั่นเอง โดยที่เจ้า AEGIS ในตอนแรกที่มีบทบาทหน้าที่เป็นระบบที่ไว้ใช้ป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธต่อต้านเรือก็ได้มีการอัปเกรดนะครับใน Baseline สอง Baseline สาม Baseline สี่ จะมาถึง Baseline ห้า เนี่ยก็ได้มีการถูกนำไปติดตั้งบนเรือชั้น Arleigh Burke Flight หนึ่ง นะครับผมรุ่นใหม่กว่า โดยได้รวมเอาการอัปเกรดระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบเครือข่ายเพื่อปรับปรุงการทำงานร่วมกับหน่วยรบอื่นๆ มาติดตั้งเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการอัปเกรดมาอีกนะครับผมมีการติดตั้งระบบ ซี อี ซี นะครับผมหรือ Cooperative Engagement Capability มาใน Baseline หก ซึ่งระบบนี้เนี่ยเจ๋งมากเลย มันเป็นระบบที่ช่วยทำให้เรือหลายลำเนี่ยสามารถแบ่งปันข้อมูลเป้าหมายและประสานการยิงได้ และยังเป็นรุ่นแรกนะครับผมที่เริ่มมีขีดความสามารถในการป้องกันขีปนาวุธข้ามทวีป หรือบทบาทของ บี เอ็ม ดี นั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มีการอัปเกรดต่อมาเรื่อยๆนะครับผมเป็น Baseline เจ็ด แปด ซึ่ง Baseline แปด เนี่ยนะครับผมก็เป็นรุ่นมาตรฐานที่กองทัพเรือที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐเนี่ยใช้งานกันอยู่ แต่ด้วยความที่อเมริกาเนี่ยเป็นเจ้าของเทคโนโลยีนะครับผมก็ไม่ปล่อยรุ่นที่ล้ำที่สุดให้คนอื่นหรอกตอนนี้ เพราะรุ่นที่ล้ำที่สุดเนี่ยนะครับผมก็คือ Baseline เก้า และ สิบ ซึ่ง Baseline เก้า เนี่ยนะครับผมก็ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในกองทัพเรือสหรัฐในปัจจุบัน ที่มีระบบ ไอ เอ เอ็ม ดี นะครับผมหรือ Integrated Air and Missile Defense ซึ่งทำให้เรือรบเนี่ยนะครับผมสามารถป้องกันภัยคุกคามทางอากาศ และขีปนาวุธข้ามทวีปได้พร้อมๆกัน นอกจากนี้ยังทำให้เรือเนี่ยนะครับผมสามารถใช้ขีปนาวุธ เอส เอ็ม หก นะครับผมหรือ Standard Missile หก เพื่อการเข้าปะทะที่ไกลเกินขอบฟ้า โดยใช้นะครับผมข้อมูลเป้าหมายจากแพลตฟอร์มอื่น พูดง่ายๆในกองเรือของสหรัฐเนี่ยสามารถจัดการกับเรือรบของศัตรูได้ จากระยะทางไกลนะครับผมขอให้มีเรือที่มีระบบ AEGIS อยู่แถวๆนั้นสักลำหนึ่งเนี่ยสหรัฐก็สามารถใช้จรวด เอส เอ็ม หก ในการยิงจากทางไกลได้นั่นเองนะครับและเวอร์ชันที่ สิบ เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดและล้ำหน้าที่สุดเลยของ AEGIS ที่กำลังติดตั้งบนเรือพิฆาตชั้น Arleigh Burke นะครับผม Flight สาม โดยออกแบบมาเฉพาะเพื่อการทำงานร่วมกับเรดาร์รุ่นใหม่อย่างเรดาร์ Spy หก นะครับซึ่งเป็นเรดาร์แบบ Active Electronically Scan Array หรือ เอ เอส เอ ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าและตรวจจับได้ไกลกว่าเรดาร์อื่นๆ รวมไปถึงนะครับผมรุ่น Baseline สิบ เนี่ยยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เพื่อตามไม่ทันภัยคุกคามที่พัฒนาแบบก้าวกระโดดโดยเฉพาะจากทางจีนเช่นเดียวกันนะครับนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจีนเนี่ยจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาเรื่อยๆ แต่อเมริกาเนี่ยก็ใช่ว่าจะยอมนะครับผมให้จีนนำไปง่ายๆ เจ้าระบบ AEGIS นี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับผมที่ก็มีความล้ำสมัยไม่แพ้กัน ทีนี้เนี่ยเราพูดถึงนะครับผมรุ่นต่างๆของ AEGIS ไปแต่หลายคนเนี่ยยังอาจจะงงอยู่ว่าเอ้ยแล้วสรุป AEGIS เนี่ยมันคืออะไรกันแน่เนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์เหรอมันเป็นฮาร์ดแวร์หรือมันเป็นจรวดหรือมันเป็นเรดาร์มันเป็นอะไร ถ้าเราพูดกันถึงองค์ประกอบเนี่ยนะครับผมว่าอะไรรวมกันแล้วได้กลายมาเป็น Aegis คือเราเข้าใจแล้วแหละบทบาทของมันเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเส้นประสาทหลักของเรือรบ แต่ Aegis เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์ เพราะมันเป็นระบบที่รวบรวมองค์ประกอบต่างๆ มาไว้ด้วยกัน นอกจากการเป็นระบบแล้วเนี่ยมันจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆ โดยที่องค์ประกอบหลักของ Aegis เนี่ยมีอะไรบ้าง ผมขอแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆ นั่นก็คือส่วนของซอฟต์แวร์และส่วนของฮาร์ดแวร์แล้วกัน ส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นระบบที่มีชื่อว่า ซี แอนด์ ดี หรือ Command and Decision ก็เปรียบเสมือนเป็นสมองนะครับผมของระบบ Aegis และรวมไปถึงนะครับผมเส้นประสาทที่จะเชื่อมต่อไปยังฮาร์ดแวร์ต่างๆ โดยที่ส่วนของฮาร์ดแวร์เนี่ยก็จะมี สี่ ส่วนหลักๆ ด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือส่วนของเรดาร์ที่ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตา ส่วนของ Weapon Control System หรือระบบควบคุมอาวุธ ที่เป็นระบบที่เชื่อมต่อกันระหว่างจรวดปืนและเครื่องยิง และระบบของ วี แอล เอส หรือ Vertical Launch System นะครับผมซึ่งก็เป็นระบบอาวุธหลักนะครับผมของตัว Aegis เลยเพราะทำหน้าที่ในการเก็บนะครับผมและปล่อยขีปนาวุธชนิดต่างๆ ตามคำสั่งที่มาจากซอฟต์แวร์ ซี แอนด์ ดี ของ Aegis เลย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีพวกระบบคอมพิวเตอร์ ระบบคอนโซล ระบบหน้าจอต่างๆ ซึ่งถ้าถามว่า Raytheon เนี่ยเป็นคนผลิตเองทั้งระบบเลยหรือเปล่า ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะอย่างตัวระบบ Command and Decision เนี่ยนะครับผมหรือสมองของ Aegis เนี่ยถูกพัฒนานะครับผมโดยบริษัท Lockheed Martin ซึ่งก็คือบริษัทที่เป็นผู้นำในการสร้างและพัฒนาระบบ Aegis นี้ขึ้นมา แต่ Lockheed Martin เนี่ยก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องถูกไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นอาวุธขีปนาวุธต่อต้านเรือเนี่ย Lockheed Martin ก็ไปร่วมมือกับบริษัท Raytheon ในการผลิตนะครับผมอาวุธจรวดตระกูล เอส เอ็ม ที่ Aegis เนี่ยใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม สอง เอส เอ็ม สาม หรือ เอส เอ็ม หก ก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบ Aegis ด้วยหรืออย่างเรื่องของเรดาร์เนี่ยเรดาร์ตระกูล Spy ต่างๆ อย่างรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย เอ เอ็น Spy หก เนี่ยก็เป็นเรดาร์ที่เป็นความร่วมมือกันระหว่าง Raytheon และ General Dynamics หรืออย่างระบบคอนโซลนะครับผมหรือระบบปล่อยอาวุธ รวมไปถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็เป็นการใช้ subcontractor อื่นๆนะครับผมอย่างบริษัท บี เอ อี สรุปง่ายๆเลยเนี่ยก็คือโครงการ Aegis เนี่ยถูกนำโดยบริษัท Lockheed Martin แต่ก็มีบริษัทอื่นๆ ที่ส่งสินค้าของตัวเองเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบของ Aegis นี้ด้วยนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเราเข้าใจถึงระบบ Aegis กันแล้วว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง และมีที่มาที่ไปยังไง สร้างมาเพื่ออะไรนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูขีดความสามารถกันสักหน่อย ว่าที่ผมบอกว่ามันเป็นระบบที่ทำให้เรือรบของสหรัฐเนี่ยครองน่านน้ำมาได้กว่า สี่สิบ ปีเนี่ยมันเจ๋งตรงไหนบ้างนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปพูดกันถึงความเจ๋งของ Aegis เนี่ยผมขอฝากช่องใหม่ไว้สักนิดนึง นั่นก็คือช่อง The Armory Thailand ช่องที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารนะครับผมอาวุธยุทโธปกรณ์กองทัพในยุคสมัยใหม่ยุคปัจจุบันอัปเดตเทคโนโลยีทางการทหารนวัตกรรมต่างๆ จะรวมอยู่ในช่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมยุทโธปกรณ์ของไทยของประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมประเทศในเอเชียอาเซียน และรวมไปถึงกองทัพมหาอำนาจต่างๆทั่วโลก รถถังยานเกราะเรือรบเครื่องบินรบต่างๆ ใครที่เป็นสายนี้เนี่ยนะครับผมชอบใจในเรื่องราวคอนเทนต์แบบนี้ก็ไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผมในช่อง The Armory Thailand เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างและในช่องคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากเลยครับกลับมาที่ขีดความสามารถของเจ้า Aegis อย่างแรกเลยก็คือขีดความสามารถในการตรวจจับและติดตามหรือ Detection and Tracking Aegis เนี่ยจะใช้เรดาร์ความถี่สูงเนี่ยนะครับผมแบบ Multi-Function Phased Array ไม่ว่าจะเป็น Spy หนึ่ง รุ่นเก่านะครับผมหรือ Spy หก ในรุ่นใหม่เนี่ยทำหน้าที่ในการค้นหาติดตามและชี้นำขีปนาวุธพร้อมกันได้ หมายถึงว่ามันเนี่ยสามารถติดตามเป้าหมายได้มากกว่า หนึ่งร้อย เป้าหมายในเวลาเดียวกัน และสร้างระบบประมวลผลการติดตามได้แบบ สาม มิติ ซึ่งสามารถทำให้ทั้งโจมตีนะครับผมและตั้งรับการโจมตีแบบกลุ่มได้ดีขึ้น สองเนี่ยก็คือการประมวลผลข้อมูลและการตัดสินใจหรือ Command Control and Fire Control อย่างที่เราบอกว่าเจ้าซอฟต์แวร์ ซี แอนด์ ดี เนี่ยนะครับผมหรือ Command and Decision ของ Aegis เนี่ยจะรวมและผสมผสานข้อมูลจากเรดาร์และเซ็นเซอร์อื่นๆ ที่นอกจากบนเรือลำนั้นแล้วเนี่ยยังรวมถึงข้อมูลจากเรือลำอื่นๆเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินหรือระบบบนบก เพื่อสร้างนะครับผมสิ่งที่เรียกว่าภาพสนามรบเดียว หรือ Track Fusion แล้วจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมาย มอบหมายอาวุธให้ทำลายล้างเป้าหมายที่มีความเฉพาะเจาะจงได้อย่างอาวุธนี้โจมตีอันนี้อาวุธนี้ไปโจมตีอันนั้น อันนั้นเหมาะกับโจมตีเรือลำนี้มากกว่า นอกจากนั้นเนี่ยมันยังสามารถนะครับผมแยกแยะเป้าหมายลวงต่างๆ ได้ยกตัวอย่างเช่น ขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยเวลายิงออกไปปุ๊บมันจะมีการนะครับผมปล่อยตัวลวงปล่อยชิ้นส่วนต่างๆออกมา หลังจากการยิง stage ต่างๆ ซึ่งเจ้าระบบ ซี แอนด์ ดี เนี่ยก็จะสามารถนะครับผมเล็งและยิงเฉพาะหัวรบนะครับผมจุดที่เป็นเป้าหมายหลักปล่อยผ่านพวกเป้าหมายลวงหรือเป้าหมายไม่จำเป็นอื่นๆ ก็ฉลาดมากๆเลย และขีดความสามารถที่สามเนี่ยก็คือการปฏิบัติการต่อต้านขีปนาวุธหรือ บี เอ็ม ดี นะครับผม Ballistic Missile Defense Aegis เนี่ยนะครับผมสามารถใช้อาวุธอย่าง ริม หนึ่งหกหนึ่ง หรือ เอส เอ็ม สาม เนี่ยเป็นตัวยิงหลักในการสกัดกั้นเป้าหมาย Exo Atmospheric หรือทำลายขีปนาวุธที่กำลังอยู่ช่วงกลางทางบิน ไม่ว่ามันเนี่ยจะถูกยิงมาจากพื้นนะครับผมหรือถูกปล่อยจากอากาศปล่อยจากเรือดำน้ำอะไรเนี่ยถ้ามันผ่านหัวเรือรบที่มีระบบ Aegis เนี่ยมันสามารถสกัดกั้นได้ยกตัวอย่างเช่น การโจมตีจากอิหร่านใส่อิสราเอลในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยขีปนาวุธจำนวนมากของอิหร่านเนี่ยก็ถูกเรือรบของสหรัฐที่อยู่ในทะเลแถวๆนั้นเนี่ยใช้ระบบ Aegis ช่วยสกัดกั้นนั่นเองนะครับต่อมาขีดความสามารถที่สี่เนี่ยก็คือการป้องกันภัยทางอากาศและภารกิจหลากหลายบทบาท ชุดอาวุธ Standard Missile หรือจรวด เอส เอ็ม ต่างๆเนี่ยนอกจากรุ่นที่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์ได้แล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถนะครับผมสกัดกั้นอากาศยานรวมไปถึงภัยคุกคามอื่นๆจากน่านฟ้าได้ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธร่อน เครื่องบินนะครับผมหรือโดรน เจ้าระบบ Aegis เนี่ยสามารถเลือกใช้อาวุธตระกูล เอส เอ็ม เนี่ยเพื่อทำลายภัยคุกคามทางอากาศเหล่านั้นได้หมดเลย ก็เรียกได้ว่ายังคงไว้ซึ่งบทบาทหลักที่มันถูกออกแบบสร้างขึ้นมาในตอนแรก นั่นก็คือภารกิจในการสกัดกั้นขีปนาวุธต่อสู้เรือนั่นเองนะครับขีดความสามารถที่ ห้า เนี่ยเราจะพูดถึง วี แอล เอส นะครับผมหรือ Vertical Launching System ที่เป็นท่อเก็บและยิงจรวดอาวุธหลักต่างๆของเรือลำนั้นเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญต่อระบบ Aegis มากๆ เพราะเจ้า Mark สี่สิบเอ็ด นะครับผม วี แอล เอส ซึ่งเป็นระบบบรรจุขีปนาวุธแนวตั้งรุ่นหลักเนี่ยนะครับมันเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากๆ สามารถบรรทุกบรรจุนะครับผมจรวดได้หลากหลายรุ่นหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นจรวดตระกูล เอส เอ็ม ที่เราพูดไปเมื่อกี้ที่ทำหน้าที่ไว้ใช้สกัดกั้นอากาศยาน รวมไปถึงภัยคุกคามทางอากาศขีปนาวุธอะไรก็ตามเนี่ยยังมีโทมาฮอคนะครับผมที่สามารถใช้งานโจมตีเป้าหมายภาคพื้นหรือผิวน้ำได้จรวด ASROC นะครับผมหรือขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำก็สามารถติดตั้งมาในเจ้า Mark สี่สิบเอ็ด วี เอส แอล ได้เหมือนกัน ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมมันยังสามารถยิงได้เร็วต่อเนื่องยิงพร้อมๆกันได้ทุกท่อยิงเลยนะครับผมถ้าเกิดใช้งานร่วมกับระบบควบคุมของ Aegis ขีดความสามารถที่หกเนี่ยนะครับผมก็คือมันสามารถปฏิบัติการป้องกันแบบชั้นหรือ Layer Defense ได้ แนวคิดแบบ Layer Defense หรือว่าป้องกันแบบเป็นชั้นเนี่ยนะครับผมมันคือการตรวจจับและสกัดป้องกันการโจมตีต่างๆตามระยะ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติเนี่ยข้าศึกยิงขีปนาวุธจะมาใส่เรือของเรา ชั้นไกลสุดเนี่ยก็คือการตรวจจับและสกัดที่ระยะไกลหรือ Mid Course นะครับผมยกตัวอย่างเช่นการใช้อาวุธ เอส เอ็ม สาม ซึ่งถ้าเกิดสกัดไม่อยู่มันใกล้เข้ามาเนี่ยจะเริ่มมีการใช้งานการป้องกันระยะกลางถึงใกล้ด้วยการใช้จรวดอีกแบบหนึ่งอย่าง เอส เอ็ม สอง หรือ เอส เอ็ม หก หรือถ้าเกิดใกล้มากจริงๆเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของระบบ ซี ไอ ดับเบิลยู เอส นะครับผมหรือ Close In Weapon System ซึ่งขีดความสามารถตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเพิ่มโอกาสในการป้องกันการโจมตีที่สำเร็จมากขึ้นรวมไปถึงการเลือกใช้อาวุธอย่างคุ้มค่าตามสถานการณ์นั่นเองนะครับต่อไปขีดความสามารถที่ เจ็ด ของมันเนี่ยก็คือการเชื่อมต่อเครือข่ายและการยิงร่วมกันหรือ Networking and Cooperative Engagement Aegis เนี่ยถูกออกแบบมาให้สามารถแชร์ข้อมูลเป้าหมายแบบ Real Time กับหน่วยอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรือลำอื่นนะครับผมเรือดำน้ำอากาศยานหรือสถานีบนบกผ่านระบบที่มีชื่อว่า ซี แอนด์ ซี นะครับผมหรือ Cooperative Engagement Capability หรืออย่างระบบ Link Type Network ต่างๆเนี่ยพวก Data Link อย่าง Link สิบหก เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกันได้ ซึ่งนั่นเนี่ยก็หมายความว่าเรือ Aegis ลำหนึ่งเนี่ยสามารถยิงเพื่อทำลายเป้าหมายที่ตรวจพบโดยเซ็นเซอร์ของเรือลำอื่นๆในขณะเดียวกันเรือลำอื่นๆก็สามารถช่วยยิงถ้าเกิดเรือลำของเราเนี่ยเจอกับเป้าหมายของศัตรูและต้องการอำนาจการทำลายล้างที่สูงเพราะฉะนั้นไอ้ระบบนี้เนี่ยมันทำให้การต่อสู้ที่เหมือนจะเป็นการต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเป็นสิบรุมหนึ่งหรือร้อยรุมหนึ่งได้เลยนะครับและตัวอย่างของขีดความสามารถสุดท้ายที่ผมจะเอามาฝากทุกคนกันเนี่ยมันคือความสามารถในการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อตอบโจทย์การสงครามในยุคอนาคตล่าสุดนี้เองเนี่ยการอัปเดตใหม่ของระบบ Aegis เนี่ยนะครับผมมันมุ่งไปที่การรองรับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ยกตัวอย่างเช่น อาวุธความเร็วเหนือเสียง โดยมีการพัฒนาโครงการเช่น Glide Phase Interceptor หรือ จี พี ไอ เพื่อทำลายขีปนาวุธขณะที่มันอยู่ในช่วงของการร่อน และการปรับปรุง baseline นะครับผมหรือเวอร์ชันใหม่ของ AEGIS ให้ใช้งานกับเรดาร์รุ่นใหม่อย่าง Spy หก หรือ เจ็ด ที่กำลังถูกพัฒนา นอกจากนี้เนี่ยยังมีการพัฒนานะครับในการใส่ เอ ไอ หรือระบบอัตโนมัติ เพื่อช่วยในการตัดสินใจและตอบสนองภัยคุกคามต่างๆได้เร็วยิ่งขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถจัดเก็บข้อมูลจำนวนมหาศาลได้ดีกว่าเดิมด้วย ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังงงอยู่นะครับผมว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ข้อมูลมันเยอะเกินไปแล้ว สรุปสั้นๆเลยนะครับผม AEGIS เนี่ยไม่ใช่แค่อาวุธหรือเรดาร์ชิ้นเดียวแต่เป็นชุดระบบบูรณาการเซ็นเซอร์ซอฟต์แวร์อาวุธรวมกันนะครับผมแบบที่ทำงานเป็นเกราะชั้นให้กองเรือและพื้นที่รับผิดชอบ ตั้งแต่การตรวจจับติดตามเป้าหมายสกัดกั้นหรือโจมตีตั้งแต่ระยะที่ไกลไปจนถึงการป้องกันระยะใกล้ด้วยอาวุธที่ยืดหยุ่นหลากหลายและใช้งานแบบอเนกประสงค์ตามภารกิจได้นั่นเองนะครับก็นี่แหละทุกคนเป็นเรื่องราวของระบบอาวุธ AEGIS ท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างเนี่ยก็ลองบอกกันมาได้เลยนะครับซึ่งถ้าถามว่าแล้วคู่แข่งทางทะเลหลักของสหรัฐอย่างจีนเนี่ยมีระบบแบบนี้ใช้หรือเปล่าก็ต้องบอกเลยว่ามีนะครับผมถึงแม้ว่าของจีนเนี่ยจะไม่ได้มีระบบกลางๆที่เรียกว่า AEGIS เนี่ยแต่เรือรบรุ่นใหม่ๆของจีนเนี่ยก็มีองค์ประกอบที่คล้ายคลึงกับ AEGIS นะครับผมรวมกันไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ระบบควบคุมการยิงนะครับผมระบบล็อกเป้าหมายระบบ วี แอล เอส นะครับผมและจรวดต่างๆที่ก็ใช้งานได้ตามคอนเซปต์เดียวกันกับ AEGIS มีการเชื่อมต่อกันนะครับผมระหว่างบกกับเรือลำต่างๆรวมไปถึงเรดาร์ที่ทันสมัยที่สามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกันได้เนี่ยก็ไม่น่าจะเกินฝีมือของจีนนะครับผมแต่ถ้าถามว่าเจ๋งกว่าระบบ AEGIS ไหมก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะยังตามไม่ทันในแง่ของเทคโนโลยีนะครับเพราะเรียกได้ว่าอเมริกาเนี่ยก็เก็บเทคโนโลยี AEGIS เนี่ยไว้เป็นความลับอย่างสูงมากๆเลยขนาดรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยยังไม่ให้นะครับผมประเทศพันธมิตรใช้เลยซึ่งอเมริกาเนี่ยนะครับผมอย่าง Lockheed Martin เนี่ยก็ได้พัฒนาเจ้า AEGIS มาเป็นเวลา สี่สิบ ปีแล้วอ่ะก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของมหาอำนาจทางทหารในความคิดของผมอยู่ดีนะครับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกอะไรไปเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับ